สวัสดีครับผม มาพบกันอีกแล้วครับผมกับสมหวังฟาร์มเนาะ ครับมื้อนี้สิมามาเบิ่งอาการของหมูติดสัด หรือว่าทางแถวบ้านเราเอิ้นว่าหมูมันขึ้นเนาะครับเนาะ ตอนนี้แม่สาวของผมขึ้นห้าแม่ครับ ทั้งห้าแม่ แต่เป็นขึ้นรอบที่สองครับ อายุยังบ่ทันได้ ผมยังบ่ทันผสมเนาะ หกเดือนกว่าแล้ว ขึ้นรอบสอง แต่ละแม่สิขึ้นแตกต่างกันไปครับ บางแม่สิร้อง นี่ร้องจั่งซี้ล่ะครับ บางแม่สิขึ้นเงียบเงียบ เบิ่งที่จิ๋มเขานำครับ จิ๋มเขาจะแดง บวมแดง นี่ขึ้นได้ประมาณสามมื้อสี่มื้อแล้วครับ เบิ่งแม่นี่ ถูกแดดครับ จิ๋มเขาจะบวมแดง แม่นี่สิร้องไง แม่นี่สิเงียบนอนคึก เบิ่งที่จิ๋มเขาก็บวมแดงคือกัน แม่นี่ก็นอนเงียบ จิ๋มบวมแดง เป็นคู่ตองตอง ขึ้นพร้อมกันครับ รอบหน้าจั่งผสมครับ นี่อาบน้ำให้ บางแม่สิขึ้นเงียบครับ บางแม่สิขึ้นร้องโวกวากโวยวายจั่งซั้นฮะ ขึ้นปกติเนาะ เราก็บ่ต้องตกใจ เขาก็ขึ้นปกติของเขา สามสี่มื้อพู้นล่ะครับสิเซา ทางฟาร์มผมเนี่ยจะบ่ผสมเทื่อที่สองครับ จะผสมเทื่อที่สาม ถ้าแม่สาวเขาจะขึ้นครบสามรอบ อายุเขาสิได้ น้ำหนักก็สิได้ พอดี ถ้าจั่งสม โอเคครับผม มื้อนี้ก็มาแนะนำบอกวิธีส่ำนี้ครับผม บ๊ายบายครับ